มนุษย์ในยุคแรกจำเป็นต้องแข็งแรงเพื่อความอยู่รอด ต้องกินข้าวโพดและถั่วเหลือง ทำให้พวกเขาแข็งแรงโดยไม่จำเป็นต้องเข้าฟิตเนส สายตาดีโดยไม่ต้องใส่แว่น วิวัฒนาการมาถึงยุคปัจจุบัน มนุษย์ใช้คอมพิวเตอร์ เล่นมือถือ แท็บเล็ตทุกวัน สายตาเสื่อมเพราะแสงสีฟ้าจากจอ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับมาดูแลสายตา เงยหน้าลุกขึ้นมา และเลือกทานอาหารบำรุงสายตา อย่างข้าวโพดที่มีลูทีน ช่วยกรองแสงสีฟ้า ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม หรือเลือกดื่มดีน่าคอร์นนมถั่วเหลือง สูตรผสมน้ำนมข้าวโพด มีลูทีน ช่วยบำรุงสายตา อร่อย ลองนะ มารู้จักกับลูทีนที่ Facebook ยังคลับ by ดีน่า